ข่าวลือ Samsung Galaxy Tab S เก้า Series อาจเปิดตัวครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Samsung ได้เปิดตัวแท็บเล็ตอย่าง Galaxy Tab เอส แปด Series ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าตารางการเปิดตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า Series ในปีหน้าอาจถูกเลื่อนออกไปนานพอสมควรเลยนะครับ
ใน
โดยทาง ดี อี เล็ก ได้รายงานว่า Samsung จะเลื่อนการเปิดตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า Series ออกไป จากการเลื่อนการพัฒนาในแท็บเล็ตเรือธงรุ่นที่ว่านี้ ซึ่งอาจจะเป็นผลกระทบมาจากความต้องการสินค้าด้านไอทีลดน้อยลง ซึ่งรวมถึงแท็บเล็ตด้วยครับ แถมเศรษฐกิจในตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่ถดถอยกันทั่วโลกเดิมคือจะเริ่มพัฒนาตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้
แผน
แต่ตอนนี้ก็เลื่อนออกไปแล้วนะครับ มีความเป็นไปได้ว่า Samsung อาจเปิดตัว Galaxy Tab เอส เก้า Series ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม คู่กับ Galaxy Z Flip ห้า และ Galaxy Z Fold ห้าก็เป็นได้ครับ
เลยทีเดียว
ตามรายงานที่เผยมา Galaxy Tab เอส เก้า Series ก็จะยังคงมีทั้งหมด สาม รุ่น เหมือนในปีนี้คือ Tab เอส เก้า Tab เอส เก้า Plus และ Tab เอส เก้า Ultra อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ